ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
กระบวนการดูดกลืนเกิดขึ้นอย่างยาวนาน นั่นเป็นเพราะร่างกายและการบ่มเพาะของเฉินเซี่ยงยังน้อยเกินไป เพราะไม่งั้นเฉินเซี่ยงย่อมดูดกลืนเสร็จไปนานแล้ว แต่จริงๆแล้วอีกฝ่ายแข็งแกร่งกว่าเฉินเซี่ยงมาก การที่เฉินเซี่ยงไม่ตายเพราะดูดกลืนพลังของอีกฝ่ายก็นับว่าโชคดีแล้ว ทักษะเทพเหมันของหลิวเมิ่งเอ๋อเองก็น่าเกรงขามเช่นกันนางสามารถแช่แข็งศัตรูที่ทรงพลังกว่านางได้ แม้นางจะแช่แข็งมันได้ไม่นาน แต่นั่นก็ทำให้เฉินเซี่ยงมีโอกาสได้ใช้ทักษะปีศาจกลืนกิน การที่นางได้ดูดกลืนปราณที่เฉินเซี่ยงถ่ายให้ ทำให้ปราณของนางค่อยๆทรงพลังมากขึ้นและที่สำคัญ มันทำให้นางใช้ทักษะเทพเหมันเข้าแช่แข็งชายวัยกลางคนจากวิหารเพลิงพระเจ้าได้อย่างต่อเนื่อง ส่วนตัวมันเองก็อ่อนแอลงอย่างต่อเนื่องเช่นกันทำให้นางแช่แข็งมันได้ง่ายขึ้น 20 วันผ่านไปในพริบตา แม้เฉินเซี่ยงยังต้องทนกับความเจ็บปวดแต่ร่างกายและสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ของเขาก็แข็งแกร่งขึ้นมาก กายปีศาจอมตะของเขาบรรลุระดับ 19 จิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์เองก็บรรลุอายุ 19 ปีซึ่งนับว่าเติบโตเป็นวัยรุ่นแล้ว ยามนี้เฉินเซี่ยงนับว่าสามารถใช้ทักษะวิญญาณเคลื่อนคล้อยก้าวสวรรค์ได้แล้ว ชายวัยกลางคนถูกดูดกลืนปราณไปเป็นจำนวนมากจนร่างกายของมันซูบผอมและซีโดเซียว มันไม่สามารถพูดได้อีกแล้วหากมันรู้ว่าเฉินเซี่ยงมีทักษะปีศาจแบบนี้ มันคงเลือกที่จะไม่มาที่นี่ มันรู้สึกราวกับอยากให้ตนเองตื่นขึ้นจากความฝันอันเลวร้าย มันโกรธเกลียดเฉินเซี่ยงสุดใจเพียงแต่มันไม่สามารถทำอะไรได้ เด็กเอ๋ย ถ้าข้าตายข้าจะลากเจ้าตายไปด้วย จู่ๆชายวัยกลางคนก็หัวเราะขึ้น สีหน้าของเฉินเซี่ยงเริ่มเปลี่ยนเป็นอัปลักษณ์เขาสัมผัสได้ว่าปราณได้หลั่งไหลเข้ามาภายในร่างของเขารวดเร็วเกินไปในขณะร่างชายวัยกลางคนเองเริ่มแห้งเหี่ยวลงอย่างรวดเร็ว ฮ่าฮ่า ระเบิดตายไปซะ รอยยิ้มบนใบหน้าของมันแข็งค้างเมื่อครู่มันได้ถ่ายปราณที่เหลืออยู่ทั้งหมดเข้าไปในร่างกายของเฉินเซี่ยงในฉับพลัน เฉินเซี่ยงร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดเมื่อหลิวเมิ่งเอ๋อเห็นนางยิ่งรู้สึกกระวนกระวาย น้ำตาสองสายไหลรินอาบแก้มนางโอบกอดร่างกายที่โป่งพองทั้งเต็มไปด้วยโลหิตของเฉินเซี่ยง ยามนี้ทั้งทะเลวิญญาณและร่างกายของเขาล้วนอัดแน่นไปด้วยพลังที่ไม่สามารถรองรับส่วนอื่นๆได้อีกแล้ว ดูเหมือนร่างกายของเฉินเซี่ยงกำลังจะระเบิดออกในไม่ช้ากอดเขาไว้แล้วทำตามที่ข้าพูดตอนนี้มีเพียงเจ้าเท่านั้นที่จะช่วยเขาได้หลิวเมิ่งเอ๋อสิ้นหวังอย่างสมบูรณ์แต่จู่ๆ กลับมีเสียงอันไพเราะดังขึ้นในความคิดของนางทำให้นางรู้สึกประหลาดใจยามนี้นางไม่อาจทำอะไรได้แล้วดังนั้นนางจึงเร่งกล่าวถามด้วยสัมผัสศักดิ์สิทธิ์วิธีอะไรโปรดบอกข้า จูบเขาแล้วดูดซับปราณที่รุนแรงเหล่านั้นเข้ามาในตัวเจ้า ข้าจะสอนทักษะวิชาที่ดูดกลืนปราณภายในร่างกายของเขาให้ซูเหมยเหยากล่าวตอนนี้เฉินเซี่ยงสิ้นสติไปแล้วนางจึงทำได้เพียงพึ่งพาหลิวเมิ่งเอ๋อเท่านั้น หลิวเมิ่งเอ๋อไม่มีเวลาให้สงสัยว่าสตรีที่กำลังคุยกับนางอยู่คือใครดังนั้นนางจึงเร่งทำตามที่ซูเหมยเหยาบอกเพื่อคลายความเจ็บปวดให้กับเฉินเซี่ยง นางเคลื่อนหน้าเข้าหาก่อนจะจูบที่ริมฝีปากของเฉินเซี่ยงแล้วใช้ลิ้นของนางง้างเปิดปากของเฉินเซี่ยงออกนางทำอย่างยากลำบากแต่ก็สำเร็จจากนั้นจึงเคลื่อนลิ้นเข้าไปสัมผัสกับลิ้นของเขา นางเริ่มร่ายเคล็ดความบางอย่างภายในความคิดซึ่งก็คือทักษะปราณเทพที่แยกย่อยมาจากทักษะเทพสังหารมังกรทักษะนี้เป็นทักษะแรกที่เฉินเซี่ยงบ่มเพาะในครั้งแรกที่เริ่มบ่มเพาะ แม้ไม่มีเคล็ดมังกรที่ทรงพลังแต่ทักษะปราณเทพก็ยังเป็นถึงทักษะเทพหลิวเมิ่งเอ๋อร่ายเคล็ดความเพื่อโคจรปราณภายในร่างของนางเกิดเป็นแรงดึงดูดดึงเอาปราณที่รุนแรงภายในร่างกายของเฉินเซี่ยงเข้ามาอย่างบ้าคลั่ง หลิวเมิ่งเอ๋อสัมผัสได้ถึงความไม่ธรรมดาของทักษะปราณเทพที่มีความลึกซึ้งเทียบได้กับทักษะเทพเหมันของนางนั่นจึงทำให้นางทราบว่าเคล็ดความที่นางกำลังร่ายอยู่คือทักษะเทพ ปราณที่อัดแน่นในร่างกายของเฉินเซี่ยงถูกดูดกลืนทำให้เฉินเซี่ยงได้สติคืนมาอย่างรวดเร็วเขาสัมผัสได้ถึงรสจูบของหลิวเมิ่งเอ๋อก่อนจะคลอไปตามจังหวะของนาง เขาสนุกสนานและมีความสุขเป็นอย่างมากแม้จะเจ็บปวดอยู่บ้างก็ตาม3 วันผ่านไปปราณของชายวัยกลางคนในร่างของเฉินเซี่ยงถูกหลิวเมิ่งเอ๋อดูดซับไปจนหมด ยามนี้เป็นหลิวเมิ่งเอ๋อที่รู้สึกเจ็บปวดไปทั่วร่างแทนเพราะจิตวิญญาณเพลิงของชายวัยกลางคนได้เคลื่อนเข้าไปในร่างกายของนางด้วยนั่นหมายความว่านางจะต้องผสานกับจิตวิญญาณเพลิงด้วยนางร้องขึ้นเบาๆใบหน้าของนางแสดงออกถึงความเจ็บปวดเฉินเซี่ยงถอนหายใจเล็กน้อยก่อนจะนำร่างของนางมากอดไว้ในอ้อมอกเขาทำได้เพียงบรรเทาความเจ็บปวดของนางด้วยวิธีการชั่วร้ายบางอย่างเท่านั้น ซึ่งวิธีการที่ว่าคือการเค้นคลึงหน้าอกของนางเพื่อให้มีความสุขท่ามกลางความเจ็บปวดหลิวเมิ่งเอ๋อกำลังผสานกับจิตวิญญาณเพลิงนางไม่อาจขยับเคลื่อนไหวร่างกายได้ตัวนางมีจิตวิญญาณเพลิงม่วงอยู่แล้ว แต่นี่นางยังต่อผสานกับจิตวิญญาณเพลิงม่วงอีกดวงซึ่งผลลัพธ์ย่อมไม่มีผู้ใดทราบในระหว่างการผสานจิตวิญญาณเพลิงร่างกายของหลิวเมิ่งเอ๋อปลดปล่อยเปลวเพลิงสีม่วงออกมา หากไม่ใช่เพราะเฉินเซี่ยงมีจิตวิญญาณเพลิงจักรวาลเขาย่อมไม่สามารถทนเพลิงของนางได้แต่มีสิ่งหนึ่งที่ทำให้เฉินเซี่ยงแทบเสียสติคือชุดของนางที่อาบไปด้วยโลหิตของเขาถูกเผาจนหมดสิ้น ทำให้ร่างกายเปลือยเปล่าของนางปรากฏอยู่ในอ้อมกอดของเขามันกระตุ้นให้เขาเริ่มจูบนางอย่างป่าเถื่อนมากขึ้นทันใดนั้นสิ่งไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ความเป็นชายของเฉินเซี่ยงตั้งตระง่านจนชนสัมผัสกับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของนางโดยไม่ได้ตั้งใจจนทำให้รู้ราวกับกระแสไฟฟ้าไหลไปทั่วร่างของทั้งสองไม่ได้นะหลิวเมิ่งเอ๋อเร่งกล่าวกับเฉินเซี่ยงด้วยสัมผัสศักดิ์สิทธิ์น้ำเสียงของนางวิงวอนนางรู้สึกอายและกระวนกระวายมากสถานการณ์เช่นนี้ทำให้นางเกือบจะสูญเสียเหตุผลไปโดยเฉพาะเมื่อโดนบางอย่างที่แข็ง ใหญ่และร้อนมาสัมผัสตรงส่วนนั้นของนางเฉินเซี่ยงกล่าวตอบนางอย่างอ่อนโยนทั้งสองยังไม่ได้แต่งงานกันหากกระทำเกินเลยกว่านี้ย่อมไม่ใช่เรื่องดีทั้งสองไม่สามารถฝ่าฝืนศีลธรรมเช่นนี้ได้ แม้เฉินเซี่ยงรับปากว่าจะไม่ทำเช่นนั้นกับนางแต่มืออันชั่วร้ายของเขากลับค่อยๆลูบไล้ไหลผ่านจากเอวของนางขึ้นไปข้างบนอย่างช้าๆก่อนจะเข้าสัมผัสกับก้อนกลมนุ่มและขาวนวลราวกับหยกของนาง ยามนี้ไร้ซึ่งอาภรณ์ใดๆหุ้มกายความรู้สึกที่แล่นผ่านฝ่ามือของเฉินเซี่ยงช่างวิเศษเกินบรรยายจนทำให้เฉินเซี่ยงตื่นเต้นจนเกือบเสียสติเฉินเซี่ยงเค้นคลึงอย่างสนุกมือก่อนจะเอื้อมมืออีกข้างเข้าร่วม หลิวเมิ่งเอ๋ออับอายอย่างที่สุดแต่นางจำได้ว่าก่อนหน้านี้เฉินเซี่ยงต้องอดทนกับความเจ็บปวดเกินจินตนาการยามนั้นนางทำได้เพียงกอดเฉินเซี่ยงไว้แน่นแล้วจูบเขา ดังนั้นตอนนี้นางจึงปล่อยให้เฉินเซี่ยงเพลิดเพลินและซุกซนกับกระต่ายขาวทั้งสองของนางเฉินเซี่ยงรู้สึกราวกับถูกไฟราคะแผดเผาจนทำให้เขารู้สึกไม่สบายตัวอย่างต่อเนื่อง เฉินเซี่ยงแอบคิดเรื่องชั่วร้ายกับนางแต่ตอนนี้นางกำลังผสานกับจิตวิญญาณเพลิงอยู่หากมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นย่อมกลายเป็นตราบาปของเขาไปตลอดชีวิตเฉินเซี่ยงทำได้เพียงอดทน มันทำให้เขารู้สึกทรมานยิ่งกว่าตอนที่ดูดกลืนปราณของชายวัยกลางคนเสียอีก เฉินเซี่ยงทำได้เพียงเค้นคลึงหน้าอกของนางอย่างไร้ยางอายทั้งบางทียังแอบบิดยอดประทุมของนางจนทำให้นางส่งเสียงครางด้วยอารมณ์และความตื่นเต้นออกมาเป็นระยะระยะ3 วันผ่านไป ในที่สุดนางก็ผสานกับจิตวิญญาณเพลิงได้สำเร็จนางรีบสวมเสื้อผ้าเป็นอย่างแรกยิ่งย้อนคิดถึงมืออันชั่วร่างของเฉินเซี่ยงที่เคลื่อนไปทั่วร่างของนางตลอด3 วันที่ผ่านมายิ่งทำให้ใบหน้าของนางร้อนเผา นางถูกเฉินเซี่ยงกระตุ้นความใคร่อย่างต่อเนื่องจนทำให้พื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ของนางเปียกชุ่มยิ่งเห็นนางมีปฏิกิริยาแบบนี้เฉินเซี่ยงยิ่งยิ้มอย่างชั่วร้ายอย่าสวมเสื้อผ้าเร็วนักสิ นางกล่าวด้วยน้ำเสียงอันงดงามกระจ่างใสและละเอียดอ่อนใบหน้าของนางแดงก่ำทั้งยังดูราวกับมึนเมาลุ่มหลงบางอย่าง
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ